ขอนอบน้อมนมัสการ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น และขอน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ตลอดจนคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ทุกองค์ และทุกท่าน ที่ได้อบรมสั่งสอนมา และในวาระนี้ ใครขอกราบอาราธนา ระลึกถึงพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ตลอดจน อานุภาพของเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่รักษาพระศาสนานี้ ได้โปรดคุ้มครอง อภิบาลผู้บรรยาย ที่จะได้น้อมบูชา คำทรงสอนของพุทธเจ้ามาปรารภ ขอได้ช่วยคุ้มครอง ให้ผู้บรรยาย ได้สาธยายธรรม อันพระบรมศาสดาตรัสไว้ชอบแล้วเป็นสวากขาโตภควตาธัมโม ได้ถูกต้อง ตรงตามพุทธประสงค์ ของพระพุทธองค์ด้วย สาธุ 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 พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธะ ทรงเป็นพระศาสดา ของพระพุทธศาสนา ศาสนาแปลว่าคำสอน พระพุทธศาสนาก็คือคำสอน ของพระพุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระพุทธองค์ ทรงใช้เวลา ถึง สี่สิบห้า พรรษา ประกาศพระสัทธรรม ที่ได้ไปทรงตรัสรู้มา เมื่อวัน วิสาขบูชา เพ็ญเดือนหก ใต้ต้นโพ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ที่พุทธคยา คำทรงสอน สี่สิบห้า พรรษานั้น เมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไป พระอรหันต์ห้าร้อยองค์ มีพระมหากัสสปะเป็นประธาน ได้ประชุม ทำปฐมสังคายนาบนถ้ำสัตบรรณคูหา เขาเวภาลบรรพต กรุงราชคฤห์ รวบรวมคำทรงสอนทั้งหมดไว้ ที่ชาวพุทธ เถรวาท รู้จัก ซาบซึ้ง และบูชาว่าเป็นคัมภีร์ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ของชาวพุทธเถรวาท คือพระไตรปิฎก ซึ่งในสมัยพุทธกาลท่านไม่เรียกว่าพระพุทธศาสนา ท่านเรียกว่า พระธรรมวินัย คำว่าธรรมะกับวินัยบอกให้เรารู้ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มีองค์ประกอบสอง คือธรรมะและวินัย พระวินัยเป็นคำสั่ง สั่งอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้อย่าทำ เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติขึ้น และทรงบัญญัตินี่ ก็เมื่อพุทธกาลคือหลังจากทรงประกาศพระศาสนาไปแล้วสิบกว่าปี ไม่ใช่ทรงบัญญัติตั้งแต่แรกเริ่มเลย แท้ที่จริงแล้วพระสารีบุตรเคยไปกราบทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติ พระวินัยซึ่งเปรียบเสมือนกฎกติกามารยาทเพื่อที่หมู่สงฆ์จะได้ อยู่ร่วมกันอย่าง มีระเบียบเรียบร้อย แต่พระพุทธองค์ รับสั่งตอบพระสารีบุตรว่า เมื่อหัวฝียังไม่โผล่ จะไปผ่าตรงไหนล่ะ นี่คือข้อแตกต่าง ระหว่างกฎกติกามารยาทของสงฆ์คือพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติ และกฎหมายบ้านเมือง กฎหมายบ้านเมืองนั้นเขาร่างขึ้นมา เข้ารัฐสภาประกาศออกมาใช้ เป็นพระราชบัญญัติ เป็นรัฐธรรมนูญ ใครไปทำผิด ก็จะถูกปรับโทษ แต่พระวินัยของพระพุทธเจ้านั้น ต้องรอจนกระทั่งมีผู้ทำผิดก่อน แล้วมีคนไปกราบทูล กราบทูล พระพุทธเจ้าพระเจ้าก็โปรดให้ ผู้ที่ตกเป็นจำเลยในกรณีนี้เข้ามาเฝ้าแล้วก็รับสั่งถามว่า เธอทำผิดเช่นนี้จริงหรือเปล่า จำเลยในกรณีนี้ก็จะตอบว่า ทำจริงพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็จะทรงบัญญัติเป็นพระวินัย แต่ว่าทรงงดโทษให้กับ จำเลยในกรณีนี้ ที่เป็นผู้ ทำผิดคดีนี้เป็นคนแรกและครั้งแรก แต่หลังจากนั้นถ้าเผื่อไปทำผิดอีกก็จะต้องถูกปรับอาบัติ นี่คือข้อแตกต่าง ระหว่างพระวินัย กับกฎหมายบ้านเมือง พระวินัยมีความสำคัญมาก ของความตั้งมั่นของพระศาสนา ตรัสไว้ ว่าพระวินัย คือรากแก้ว รากแก้วของพระศาสนา แท้ที่จริงแล้ว พระสงฆ์ที่บวชเรียนเข้ามา ภิกษุสงฆ์ รู้ธรรมะบ้างไม่รู้ธรรมะบ้าง ยังพอเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้ แต่ถ้าเผื่อทำผิดพระวินัยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปาราชิกสี่ข้อนั้น จะขาดจากความเป็นสงฆ์ทันที องค์ประกอบที่สอง ของพระพุทธศาสนาคือธรรมะ ธรรมะเป็นคำสอน พระวินัยเป็นคำสั่ง พระวินัยเป็นรูปแบบ ธรรมะเป็นเนื้อหาสาระ รูปแบบภาษาอังกฤษเรียกว่า form เนื้อหาสาระภาษาอังกฤษเรียกว่า content ธรรมะนั้น เป็นคำทรงสอน ไม่ได้ทรงบัญญัติขึ้น จะทรงสอนเป็นสองแบบ แบบหนึ่งเรียกว่าบุคลาธิฐาน อีกแบบหนึ่งเรียกว่าธรรมาธิฐาน แบบที่เรียกว่าบุคลาธิฐานนั้น จะทรงสอน ตาม ข้อสงสัย คำถาม ของผู้ที่มาเฝ้า ทูลถามข้ออรรถข้อธรรม และจะทรงตอบไป ตามภูมิปัญญาวาสนาอัจฉาสัย ของบุคคลคนนั้น กล่าวคือเอาผู้ที่เข้ามาเฝ้าแล้วตั้งคำถามเหล่านี้ขึ้น เป็นตัวตั้ง คำทรงสอนเหล่านี้ รวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกหมวดที่เรียกว่าสุตตันตปิฎกหรือพระสูตร ส่วนพระวินัยนั้น ก็อยู่ในหมวดของพระวินัย พระสูตรหรือพระสุตตันตปิฎก จึงมีผู้แสดง มีผู้ฟัง มี สถานที่ ผู้ที่คุ้นเคยกับพระไตรปิฎก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นพระสุตตันตปิฎกหรือพระสูตร ที่ทรงสอนเป็นบุคลาธิฐานนั้น จะทรงสอน จะ ทรงเริ่ม ในพระไตรปิฎกจะเริ่มด้วย เป็นต้นว่าเอวเมสุตังเอกังสมยังภควา เอ่อพาราณสียังวิหารติเป็นต้น คือเอวเมสุตังดังข้าได้สดับมาในกรณีนี้ก็คือพระอานนท์ เอกังสมยังภควาสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค พาราณสียังวิหารติประทับอยู่ที่พาราณสีเป็นต้นแล้วก็ดำเนินเรื่องไปคนนั้นคนนี้เข้ามาเฝ้าทูลถามข้ออรรถข้อธรรมข้อนั้นข้อนี้และพระพุทธองค์ก็ทรงตอบไป ไม่แต่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น นี่คือประเด็นหลักประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่ง ที่ <coughs> ชาวพุทธมักจะลืม มักจะลืมว่าศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ย เป็นสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ <coughs> ไม่ใช่ทรงสอนแต่มนุษย์เท่านั้น ทรงสอนแต่ ทั้งเทวดาด้วย แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่พระพุทธองค์ทรงสอนนะ ไม่ใช่ทุกคน เอ่อจริงๆแล้วผู้ที่จะ เอ่อ น้อมรับซาบซึ้ง ในอรรถรสธรรมรสของพระบรมศาสดาเนี่ย <coughs> ตามหลัก ต้องเป็นติเหตุกะบุคคล บุคคลที่เกิดมาด้วยสามเหตุ คืออโลภเหตุอโทสะเหตุและอโมหะเหตุ แล้วนอกจากนั้น ยังต้องมาศึกษาสดับตรับฟัง คำทรงสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำไปพิสูจน์ อันนี้เป็นการนำเสนอธรรมะ แบบบุคลาธิฐาน ธรรมะของพระพุทธองค์ทั้งหมด ที่ทรงสอนอยู่ สี่สิบห้า พรรษารวบรวมมาไว้ในพระไตรปิฎก มีหัวข้อธรรมะถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ที่เป็นพระวินัยนั้น สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ ที่เป็นพระสูตรอีก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ ส่วนธรรมะเหมือนกันแต่ทรงสอนเป็น ธรรมาธิฐาน คือไม่มีผู้แสดงไม่มีผู้ฟังไม่มีสถานที่ มีแต่ตัวสภาวธรรมล้วนๆ เต็มไปด้วยฟอร์มูล่า เอิง ชาวพุทธเรา ที่เคยคุ้นเคย ต่อการไปฟังสวดศพ ซึ่งพระท่านก็สวดอภิธรรม มาถึงท่านก็ กุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตาธรรมะเหตุปัจจโยอารมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสัมปนันตระปัจจโยอะไรก็ว่าไป ไม่มีผู้แสดงไม่มีผู้ฟังไม่มีสถานที่ พระพุทธองค์ทรงนำ ตัวสภาวธรรมล้วนๆมาแสดง และเวลาที่ทรงแสดงนั้นก็ในพรรษาที่เจ็ด ที่เสด็จขึ้นไป เทวโลกชั้นดาวดึงส์ เทศโปรดพุทธมารดา ซึ่งเป็นการทดแทนพระคุณ ที่มนุษย์จะทดแทนบุพการีได้ อย่างประเสริฐที่สุด คือทรงสอนพระอภิธรรมหรือพระปรมัตถธรรม ปรมะแปลว่ายิ่ง อัตถะแปลว่าเนื้อหาสาระ เนื้อหาสาระที่ยิ่งคือไม่บิดพลิ้วแปรผันไปตามกาลเวลาสถานที่บุคคล พูดง่ายๆก็ไม่รับสองขาว เมื่อพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าธรรมะที่ทรงสอนเป็นบุคลาธิฐานนั้น <coughs> ไม่ถูกต้องหาเป็นเช่นนั้นไม่ แต่เป็นธรรมะเฉพาะบุคคล ส่วนพระอภิธรรมหรือพระปรมัตถธรรมนี้ ทรงนำสภาวธรรมทั้งหมด แบ่งออกเป็นสองประเภท คือโลกียะกับโลกุตระ โลกุตระก็มีพระนิพพานปรมัตถ์ เหนือโลกเหนือสงสาร แต่โลกียธรรม ก็ประกอบด้วยธรรมสามประการ คือจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รวมแล้วเป็นนามธรรม แล้วก็รูปปรมัตถ์ เป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นชนใดชาติใดภาษาใด จะสมมุติบัญญัติขึ้นมาว่า สิ่งนี้คนนี้เรื่องราวอย่างนี้เรียกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่โดยสภาวะแล้ว <coughs> มีแต่รูปกับนามเท่านั้น ประชุมกันอยู่ตามเหตุตามปัจจัย ส่วนนอกโลกนอกสงสาร มีปรมัตถสภาวะอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า พระนิพพาน พระอภิธรรมหรือพระปรมัตถธรรม เป็นปิฎกสุดท้ายใน ในไตรปิฎก สรุปแล้ว พระวินัยปิฎกนั้นมีข้ออรรถข้อธรรม สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระสูตรหรือสุตตันตปิฎกมี สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์รวมเป็น สี่หมื่นสองพัน ส่วนพระอภิธรรมหรือพระปรมัตถธรรมซึ่งเป็นปิฎกสุดท้ายนั้นมีข้ออรรถข้อธรรมถึง สี่หมื่นสองพัน รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ประเด็นต่อไปที่จะชี้ ให้ชาวพุทธ ระลึกไว้ไม่รู้ลืม ว่าพระพุทธองค์นั้นทรงสอนแต่สัจจะเท่านั้น แต่เวลาทรงสอน ทรงนำเสนอสัจจะเป็นสองระดับ ระดับหนึ่งเรียกว่าสมมุติสัจจะ ก็เป็นสัจจะ แต่สมมุติ สมมุติว่านี่เป็น พ่อเป็นแม่ เป็นสามีภรรยา เป็นแก้วแหวนข้าวของเงินทองของคนนั้นคนนี้เขา จึงทรงสอน ว่าอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่าไปลักขโมย อย่าไปเล่นชู้สู่สาว เป็นต้น แต่เป็นสมมุติ เพราะสมมุติเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตนเราเขา แต่มีสัจจะอีกระดับหนึ่ง ที่เรียกว่าปรมัตถสัจจะ ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนเราเขา นี่แหละคือพระอภิธรรม แล้วคำทรงสอนของพระพุทธองค์ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี่จริงๆแล้วพระพุทธองค์สอนอยู่สองเรื่องเท่านั้น คือเรื่องโลกกับเรื่องพ้นโลก เรื่องโลกนี้ อธิบาย พอให้เข้าใจได้ พิจารณาเชิงภูมิศาสตร์ก็คือภูมิทั้งสามสิบเอ็ดที่สัตว์มาเกิด สัตวโลกนะ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์เท่านั้น ศาสนาอื่นนี่สอนเฉพาะมนุษย์นะ แล้วก็เป็นบางกลุ่มด้วย แล้วพูดถึงชีวิตก็เป็นชีวิตของคนของสัตว์คนนั้นคนนี้ของคนนั้นคนนี้ แต่พุทธเจ้าเวลาทรงสอนนี่ <coughs> สอนสัตวโลก ที่มีรูปนามขันธ์ห้า ไม่ใช่เป็นชาตินั้นชาตินี้ประเทศนั้นประเทศนี้ แล้วเวลาพูดถึงชีวิตก็พูดถึงชีวิตของรูปชีวิตของนาม คือชีวิตรูปและชีวิตนาม ชีวิตนามก็ชีวิตินทรีย์ ชีวิตรูปก็เป็นรูปหนึ่งในรูปยี่สิบเก้า ขอโทษ รูปยี่สิบแปด รูปยี่สิบแปด หนึ่งในในรูปยี่สิบแปด นี่คือคำทรงสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งต้องเรียน เพราะพระศาสนานี้ประกอบด้วยสามเอ่อองค์ประกอบสามอีกนัยยะหนึ่งนะฮะ คือพระปริยัติศาสนา ปฏิบัติศาสนา และปฏิเวทศาสนา ปริยัติศาสนานี่คือ คือภาคทฤษฎี ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า อันธรรมะและวินัย ที่เราตถาคต แสดงไว้และบัญญัติไว้ดีแล้วจักเป็นศาสดาแก่พวกเธอในการล่วงไปแห่งเราตถาคต เวลานี้พระพุทธเจ้ายังอยู่นะ แต่อยู่ในพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกนี่เวลา ชาวพุทธเราไปพิมพ์เนี่ย เราจะไม่พูดว่าพิมพ์พระไตรปิฎก จะสร้างพระไตรปิฎก สร้างพระไตรปิฎก ถึงตอนนี้ก็อยากจะสอดแทรกเข้าไปนิดหนึ่ง ว่าจริงๆแล้ว ชาวพุทธส่วนใหญ่เลยไปถามว่า พุทธเจ้ามีกี่องค์ จะตอบว่ามีองค์เดียว ขอได้โปรดเข้าใจสมัย ความเป็นพุทธะนี่เป็นสภาวะ ใครเข้าไปสัมผัสคนนั้นเป็นพุทธะ โดยสภาวะแล้ว พระพุทธะนี่มีประมาณมากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทร มากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทร แต่ว่าโลกทุกใบนี้ ไม่ใช่ว่า จะมีพระพุทธเจ้าทุกทุกใบ แล้วพระพุทธเจ้านี้มีสามประเภทอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองและประกาศศาสนาได้ด้วย มีทีละองค์ เราต้องสร้างบารมีมากมายแก่กอง ไม่มีเวลาที่จะขยายในที่นี้ เพราะว่าผลงานของพระพุทธเจ้า สี่สิบห้า พรรษาให้พูดหนึ่งชั่วโมง ด้วยภูมิปัญญาที่ งอนงอนเงียนเงียน ของผู้บรรยาย พุทธะประเภทที่สองคือ ปัจเจกพุทธะ individual Buddha อรหันตสัมมาสัมพุทธะนี่อย่างน้อยต้องสร้างบารมีถึงสี่อสงไขยยิ่งด้วยกำไรแสนกัป ปัจเจกพุทธะสร้างบารมีสองอสงไขยยิ่งด้วยกำไรแสนกัป ประเภทสุดท้ายคืออนุพุทธะ ปัจเจกพุทธะตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองแต่ประกาศศาสนาไม่ได้ ประกาศศาสนาไม่ได้ และจะมีก็ต่อเมื่อ โลกใบนั้นว่างจากศาสนาของอรหันตสัมมาสัมพุทธะ โลกใบนี้ของเรา รวยพระพุทธเจ้า โลกใบไหนที่มีพระพุทธเจ้าอย่างมากมีได้แค่ห้าพระองค์ โลกใบนี้มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์สี่องค์มาตรัสรู้แล้ว ในอนาคตการจะมีอีกองค์หนึ่งมาทรงตรัสรู้เรียก ทรงมีพระนามว่าชาวพุทธตอบได้หมด คือพระศรีอริยเมตไตร แต่สี่องค์ที่มาทรงตรัสรู้แล้วชาวพุทธตอบไม่ได้ ไม่ค่อยไม่ค่อยตอบกันเนี่ยนะคะกกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปและโคตโม และจะมีพระปัจเจกได้ตอนไหน สมมุติว่านิ้วห้านิ้วของผู้บรรยายนี่คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระปัจเจกจะมีตอนระหว่างนิ้วนี่แหละ คือกกุสันโธ อุบัติเกิดขึ้นมาแล้วศาสนาหมดไปก่อนที่โกนาคมโนจะเสด็จมาตรัสรู้เนี่ยระหว่างนี้เนี่ยมีได้ กุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมเนี่ยมีได้ เพราะฉะนั้นถามว่าระหว่างนี้มีพระปัจเจกได้ไหมตอบว่ามีไม่ได้ เพราะโลกใบนี้ยังไม่ว่างจากศาสนาของพระสมณโคดม นะคะ แต่พุทธเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธะอย่างพระพุทธ สมณโคดมนี้ มีได้ทีละองค์เท่านั้นนะคะ แล้วสุดท้ายก็อนุพุทธะ อนุพุทธะ คือผู้ที่ตรัสรู้ชอบแต่ตรัสรู้ตามอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ที่มีบุญได้มาพบ หรือ ให้ชัดลงไปอีก สร้างบารมีมาเพื่อจะมาพบพระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้ อย่างพระสารีบุตรหรือพระโมคคัลลานะนี่สร้างบารมีมาเพื่อมาเป็นอัครสาวกฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายของพระสมณโคดม เวลาเหลือน้อย สรุปลงที่เมื่อกี้เปิดเรื่องเอาไว้ เปิดประเด็นเอาไว้ว่าพุทธองค์ทรงสอนอยู่สองเรื่องเท่านั้นเรื่องโลกกับเรื่องพ้นโลก แล้วมีปริยัติศาสนาปฏิบัติศาสนา แล้วสุดท้ายมีปฏิเวทศาสนา ปฏิบัติศาสนา ต้องมีต้องนำ ปฏิปริยัติศาสนา ไปพิสูจน์ ไปศึกษาเล่าเรียนก่อน แล้วนำปฏิบัติศาสนาไปพิสูจน์ เพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาของประสบการณ์ตรง direct experience direct experience แล้วความเป็นพุทธะนี่พระเจ้าก็ไม่ได้เก็บไว้เฉพาะพระองค์ ใครอยากเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เธอก็ไปสร้างบารมีของเธอไปสิ มีพระหลายองค์ปรารถนาพุทธภูมิ แต่ว่าบางองค์ก็เห็นว่าไม่ไหวก็เอาแค่อนุพุทธะก็แล้วกัน หรือปัจเจกพุทธะ นี่ค่ะ ก็ ปริยัติบอกปฏิบัติบอกให้รู้ technical know how เดินจงกรมอย่างไร นั่งกรรมฐานยังไง แผ่เมตตายังไง แต่ ปริยัติบอก technical know why ทำไมจึงต้องเดินอย่างนี้ ทำไมนั่งกรรมฐานต้องนั่งอย่างนี้ และแผ่เมตตาเป็นต้น เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงสอน สอนเรื่องโลกและพ้นพ้นโลก เพราะในที่สุดเนี่ย เราจะไปให้นอกโลกนอกสงสาร โลกนี้ที่ว่า พิจารณาเชิงภูมิศาสตร์ก็คือภูมิทั้งสามสิบเอ็ดที่สัตว์มาเกิด พิจารณาเชิงประชากรสัตว์ก็คือสัตวโลกที่มาเกิดนี่แหละ แล้วมาเกิดได้ยังไง มาเกิดเพราะกรรมที่ทำเอาไว้ ไม่มีพระผู้เป็นเจ้าที่ไหนมาสร้าง ไม่มีพระพรหมที่ไหนมาลิขิต ตอนที่สองของหนังสือโครงสร้างของพระสัทธรรม มีชื่อว่าธรรมจักรคือเกลียวหมุนออก คือวิธีที่จะหักกงกรรมคงเกวียนของสังสารวัฏนี้ ทรงสอนไว้ ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คืออริยสัจสี่ เวลาที่พระพุทธองค์ทรงสอนอริยสัจสี่นั้น ทรงสอนเป็นปริวัติสามอาการสิบสอง ปริวัติสามคือสามรอบ รอบแรกเรียกว่าสัจจญาณคือปริยัติ ทรงชี้ลงว่านี้ทุกข์นี้สมุทัยนี้นิโรธนี้มรรค แล้วทุกข์อันนี้ ไม่ใช่เขียนว่าทนได้ยากนะไม่ใช่ยังมีอยู่ในหนังสือธรรมะ ไม่ใช่ ทุกสิ่งที่ทนได้ยากเนี่ยต้องย่อยยับแตกดับทำลายนี่คือทุกขัง หรือทุกกายทุกใจนั่นทุกขเวทนา เพราะถ้าเผื่อทุกขอริยสัจคือทุกขเวทนานี้ไม่ต้องมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ให้เหนื่อยเหน็ดพระวรกายตั้งกี่ภพกี่ชาติ หมูหมากาไก่นี่เราเอาก้อนอิฐก้อนดินขว้างปาไปมันก็ร้องเองเองวิ่งหนีไปเราไม่ต้องไปเรียกมันกลับมาบอกมานี่นะมัน